Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวส์อีกเช่นเคยสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ นายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสาธารณสุขมูลฐาน เพื่อฝึกอบรมและดูงาน พัฒนาระบบสุขภาพเพื่อประชาชนในเขตเทศบาลนครนนทบุรี ณ จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน กองสวัสดิการสังคมจัดโครงการส่งเสริมสนับสนุนการจัดประชาคมแผนชุมชนในระดับพื้นที่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ในการจัดทำแผนชุมชนและกำหนดกรอบการจัดทำแผนชุมชนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเป็นการบูรณาการความคิดการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับชุมชนโดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธานณห้องประชุมชั้นห้าสำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารสอง เทศบาลนครนนทบุรีจัดการประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรีสมัยสามัญสมัยที่สี่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวศศิวิมลทองโอฬารประธานสภาเทศบาลนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมการประชุมโดยมีระเบียบวาระการประชุมสภาเทศบาลที่สำคัญอาทิเรื่องการเลือกเลขานุการสภาเทศบาลนครนนทบุรีญัตติขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ญัตติขอความเห็นชอบระเบียบสภาเทศบาลนครนนทบุรีว่าด้วยการดำเนินการของประชาชนในการเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับเกียรติจากนายทัศธรรมภูวรัตนโชติผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายระเบียบและเรื่องร้องทุกข์เป็นผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเข้าร่วมรับฟังการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรีชั้น สี่ อาคาร สอง นาวาอากาศเอกสวัสดิ์นิยมเหตุรองนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาลเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวกรมราชทัณฑ์จังหวัดนนทบุรี วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมในการแข่งขันเรือยาวประเพณี และเรือนานาชาติครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณสะพานพระรามแปด ฝั่งธนบุรี เพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์ และส่งเสริมประเพณีของไทย โดยเทศบาลนครนนทบุรีส่งเรือประเภท สามสิบ ฝีพาย และเรือยาว สามสิบ ฝีพายหญิง คู่พิเศษระหว่างกรุงเทพมหานครเรือเอราวัณพบนนทบุรีสาวเมืองนนท์ร่วมการแข่งขัน โดยผลการแข่งขัน เรือยาวคู่พิเศษประเภท สามสิบ ฝีพายหญิง สาวเมืองนนท์โชว์ความแข็งแกร่งเหนือทีมสาวกรุงเทพมหานคร คว้ารางวัลชนะเลิศไปครอง ส่วนเรือยาวประเภท สามสิบ ฝีพายหนุ่มเมืองนนท์ทำผลงานดีที่สุดที่อันดับที่ หก และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดโครงการอบรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนเทศบาลนครนนทบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมกิจกรรมภายในชุมชนต่างๆ ของเทศบาลนครนนทบุรี โดยมีผู้แทนชุมชนออกมาร่วมกิจกรรมอย่างมากมาย และทั้งหมดนี้นะคะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.